你好大家好สวัสดีค่ะ Amita beer นักเรียนไทยในไต้หวันนะคะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ แต่วันนี้เบียร์ไม่ได้พาทุกคนไปโรงเรียน หรือว่าไปกินของอร่อยๆเหมือนคลิปที่ผ่านๆมานะคะ คลิปนี้เบียร์จะมาเล่าให้ทุกคนฟังนะคะว่า มาเรียนคณะ華語文教學系มหาวิทยาลัยซือต้านะคะ ยากไหม เรียนไปแล้วไปทำอะไร จบออกไปแล้วทำงานอะไรนะคะสำหรับน้องๆคนไหนที่อยากจะมาเรียนต่อไต้หวัน คณะเดียวกัน มหาลัยเดียวกันกับเบียร์นะคะ ฝากติดตามไว้ให้ดีนะคะ คลิปนี้เบียร์จะมาเล่าให้ทุกๆคนฟังจ้า ก่อนอื่นเบียร์จะต้องแนะนำตัวคร่าวๆก่อนนะคะ ตอนนี้นะคะเบียร์เรียนอยู่มหาวิทยาลัยซือต้านะคะ หรือว่าชื่อภาษาจีนเต็มๆนะคะ ชื่อว่า國立台灣師範大學นะคะ หรือชื่อย่อชื่อซือต้านะคะ แปลเป็นภาษาไทยก็คือ มหาวิทยาลัยครูแห่งชาติประเทศไต้หวันนั่นเองนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เรามาทำความรู้จักมหาลัยซือต้านะคะ มหาลัยซือต้าจัดว่าเป็นมหาลัยที่มีชื่อเสียงมากที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศไต้หวันนะคะ ถ้าพูดถึงมหาลัยซือต้า คนไต้หวันน้อยคนนักนะคะ ที่จะไม่รู้จักนะคะ และถ้าเราบอกว่าเราเรียนอยู่ที่ซือต้านะคะ ทุกคนก็จะแบบ Oh my god ทำไมเธอเก่งขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทุกคนก็จะบอกว่าเราเก่งนะคะ อารมณ์ประมาณว่าคุณสอบเข้าจุฬาธรรมศาสตร์ได้ อะไรประมาณนั้นเลยนะคะ อันนี้เบียร์ไม่ได้พูดเวอร์นะคะ ทุกคนเป็นอย่างนั้นจริง ๆนะคะ ถ้ามาเรียนซือต้า ถ้าสอบเข้าซือต้าได้นะคะ น้องๆจงภูมิใจเลยนะคะว่าเราอ่ะเป็นคนเก่งนะคะ ตอนนี้เบียร์ก็เรียนอยู่ปีสองคณะ華語文教學系แล้วนะคะ คณะนี้นะคะ แปลตรงตัวเป็นภาษาไทยนะคะ ก็คือคณะวิชาการการเรียนการสอนภาษาจีนนั่นเองนะคะสำหรับหลักสูตรในการเรียนนะคะ ก็จะมีการเรียนการสอนภาษาจีนนะคะ ทักษะความรู้ สังคม เศรษฐกิจ ปรัชญานะคะ แล้วก็การค้านะคะ รวมถึงวัฒนธรรม จริยธรรม และศิลปะแบบดั้งเดิมของคนไต้หวันและคนจีนด้วยนะคะ และก็ยังมีวรรณกรรมจีน ประวัติศาสตร์จีน และการค้าธุรกิจเกี่ยวกับประเทศจีนและไต้หวันด้วยค่ะจำนวนหน่วยกิตนะคะ ก็จะมีทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบแปด หน่วยกิตนะคะ เรียนขั้นต่ำอย่างน้อย สาม ปี ถึง สี่ ปีนะคะ และมากสุด หก ปีนะคะ หลายๆคนสงสัยนะคะ เรียนคณะนี้จบออกไปไปทำอะไรได้บ้างนะคะ หนึ่งเลยนะคะ ตามชื่อคณะเลยค่ะ華語文教學系วิชาการการเรียนการสอนภาษาจีนนะคะ แน่นอนว่าชื่อคณะนะคะ ทุกคนก็รู้แล้วนะคะ พอจะเดาได้แล้วนะคะ ว่าจบออกไปจะเป็นอะไร เป็นครูสอนภาษาจีน อันเนี้ยเป็นแน่นอนนะคะ เป็นได้อย่างแน่นอนเลยนะคะ อันดับที่สองนะคะ ก็คือเป็นล่ามไทยจีนนะคะ แปลเลยนะคะ แปลยิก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 นะคะ สำหรับคนที่ชอบแปลนะคะ แปลได้เลยค่ะ แต่ไม่ใช่ฤาษีแปลงสารนะคะ ทุกคน แปลภาษาอย่างเดียวนะคะ แปลงสารไม่ต้องนะคะ อันดับสามนะคะก็คือมัคคุเทศก์นะคะ การท่องเที่ยวนะคะ หรือว่าที่เราเรียกกันทั่วๆไปว่าไกด์ทัวร์นั่นเองนะคะ อันดับที่สี่นะคะ นักข่าวและบรรณาธิการหนังสือพิมพ์จีนนะคะสำหรับสายข่าวสายสืบนะคะ อยากจะเป็นนักข่าว อันนี้ก็เป็นได้เหมือนกันนะคะ และอันดับต่อไปนะคะ เพื่อศึกษาต่อในระดับปริญญาโทและปริญญาเอกต่อๆไปนะคะสำหรับน้องๆที่ถามมากันเยอะนะคะ ว่าอยากจะมาเรียนต่อเนี่ย คณะ華語文教學系มหาลัยซือต้านะคะ ต้องทำยังไงนะคะ อันดับแรกนะคะ น้องๆต้องมีความรู้นะคะ พื้นฐานภาษาจีนมาก่อนนะคะ ระดับ บี ทู นะคะ หรือว่ามีคะแนนวัดผล ทอฟ หรือว่า เอช เอส เค นะคะ ระดับ บี สอง ขึ้นไปนะคะ คะแนนวัดผลก็จะแบ่งเป็นสามระดับนะคะ เอ หนึ่ง ถึง ซี สอง นะคะ ซี สอง นี่คือระดับสูงสุดนะคะทุกคน ระดับ บี ทู นะคะ นั่นหมายความว่าน้องๆจะต้องฟังพูดอ่านเขียนภาษาจีนได้บ้างแล้วนะคะ อย่าเรียกว่าบ้างเลยเนาะ ก็เรียกว่าได้เยอะอยู่เหมือนกันนะคะ บี สอง ก็คือฟังพูดอ่านเขียนได้เลยนะคะ ทำไมถึงต้องฟังพูดอ่านเขียนได้ เพราะว่านอกจากที่เราจะต้องเรียนของคณะเรา เรายังต้องไปเรียนรวมกับคนไต้หวันนะคะ ซึ่งการเรียนรวมกับคนไต้หวันนั่นหมายความว่าอาจารย์พูดภาษาจีนนะคะ เราต้องจดเลคเชอร์ เราต้องทำการบ้าน เราต้องทำรายงาน ทุกอย่างใช้ภาษาจีนนะคะ เพราะฉะนั้นฟังพูดอ่านเขียนภาษาจีนได้เป็นเรื่องสำคัญมากๆเลยค่ะ สำหรับค่าบำรุงการศึกษาหรือว่าค่าเทอมโดยประมาณอยู่ที่เทอมหนึ่งประมาณ ห้าหมื่น ถึง หกหมื่น นะคะ ถึงแม้ว่ามหาลัยซือต้าจะเป็นมหาลัยรัฐบาลนะคะ แต่ว่าค่าเทอมก็จะอยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่น ถึง หกหมื่น บาทนะคะ และที่สำคัญนะคะสำหรับน้องๆปีหนึ่ง เบียร์อยากจะเน้นย้ำเป็นพิเศษเลยนะคะว่าน้องๆปีหนึ่งสามารถสมัครทุนการศึกษาได้นะคะ สามารถสมัครทุนการศึกษาเรียนฟรีหนึ่งปีนะคะ แค่เพียงคุณสมัครคุณก็ได้แล้วนะคะ นั่นหมายความว่าเราจะได้เรียนฟรีตั้งหนึ่งปีเลยนะคะน้องๆทุกคนดีไหมล่ะ เรื่องที่ยากที่สุดของการมาเรียนไต้หวันนะคะ เบียร์คิดว่าภาษามันก็ยากนะคะ แต่ว่าสิ่งที่ยากมากกว่าภาษาก็คือใจนะคะ ตอนที่เบียร์เรียนอยู่ปีหนึ่งอะเชื่อไหมทุกคนว่าเบียร์เคยรู้สึกว่าท้อจนอยากที่จะ drop เรียนเลยนะคะ จนอยากที่จะหยุดเรียนไปเลย เพราะว่าอะไร เพราะว่าเวลาที่เราเรียนรวมกับคนไต้หวันอาจารย์พูดเร็วมากนะคะ แล้วก็ใช้ภาษาจีนในการพูดบางคำเราก็ฟังไม่รู้เรื่องนะคะ เวลาอาจารย์สั่งการบ้านสั่งอะไรเงี้ย เราก็จะแบบ เออแดกไปเลยนะคะ บางทีก็ฟังไม่รู้เรื่องก็มีนะคะ มันก็เลยทำให้เราท้อ การเรียนซือต้าก็หนักนะคะ การบ้านก็เยอะ รายงานก็เยอะนะคะ แล้วก็บรรยากาศในการเรียนนะคะ เหมือนกับเราไปแข่งขัน มันเหมือนโรงเรียนที่มีแต่นักเรียนเก่งๆอ่ะ ทุกคนนึกออกไหม มันก็จะอารมณ์ประมาณว่าแข่งกันเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยจะทำให้เกิดความกดดันบ้างในตอนแรกๆนะคะ หลังจากนั้นไม่นานมันก็จะเราก็ค่อยๆเริ่มปรับตัวได้นะคะ และตอนนี้ก็คือสบายมากเลยนะคะ ไม่มีอะไรหนักแล้วนะคะ อยากจะให้น้องๆอดทนในช่วงแรกนะคะ สิ่งที่ชอบมากที่สุดนะคะ ก็คือผู้ชายนะคะว้ายไม่ใช่นะคะ พูดเล่นนะคะ สิ่งที่ชอบมากที่สุดก็คือเราได้รู้จักกับเพื่อนๆหลากหลายประเทศนะคะ ทุกคนไม่ว่าจะเป็นคนไต้หวันเอง อเมริกา ญี่ปุ่น เกาหลี อินโดนีเซีย เวียดนาม ฮ่องกง อุ้ยมาจากทั่วโลกเลยนะคะ ทุกคนเราได้รู้จักเพื่อนใหม่มากมายเลยนะคะ และที่สำคัญนะคะที่เบียร์อยากจะกระซิบบอกน้องๆทุกคนนะคะว่าผู้ชายไต้หวันหล่อมากนะคะ อันนี้พลาดไม่ได้เลยนะคะ อยากจะบอกว่าประเทศไต้หวันเป็นประเทศที่เรื่องเพศ เรื่องผิว เรื่องศาสนาเป็นเรื่องที่แบบทุกคนเท่าเทียมกันนะคะ เป็นประเทศที่ทุกคนเท่าเทียมกัน กฎของมหาลัยของเบียร์นะคะ ก็คือเป็นมหาลัยที่ชิ่งเปียผิงเติงนะคะ หรือว่ามหาลัยที่มีความเท่าเทียมทางเพศนะคะ จะไม่มีการเหยียดเพศ เหยียดสีผิว เหยียดศาสนานะคะ ทุกคนเท่าเทียมกันนะคะ ในกรณีที่เกิดเรื่องการเหยียดเพศ เหยียดสีผิว หรือเหยียดศาสนากันนะคะ ทางโรงเรียนก็จะมีกฎข้อนี้อยู่นะคะ เราสามารถยื่นเรื่องนี้ไปที่ออฟฟิศของโรงเรียนนะคะ หรือทางอาจารย์ก็จะจัดการเรื่องนี้ให้เรานะคะ ไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องนี้เลยนะคะ เพื่อนๆคิดว่าสวยขนาดนี้มีไหมคะ <laughs> มันก็ต้องมีอยู่แล้วปะ พูดไปจะหาว่าอวยตัวเองนะคะ แต่มันมีจริงๆทุกคนสาวไทยใจงามหน้าตาคมขำตาโตจมูกโด่งแบบเรานะคะ เป็นที่หมายปองของผู้ชายไต้หวันมากๆนะคะ เดินสายแจกขนมจีบไม่เว้นแต่ละวัน ถ้าทุกคนไม่เชื่อลองมาเรียนด้วยตัวเองแล้วจะรู้นะคะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่เบียร์อยากจะบอกน้องๆที่อยากจะมาเรียนที่ซือต้านะคะ ก็คืออยากจะให้น้องเตรียมตัวให้ดีนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ทักษะด้านภาษาจีนหรือไม่ก็การแนะนำตัวนะคะ จดหมายแนะนำตัวต่างๆนะคะ อยากจะให้น้องน้องเตรียมตัวให้ดีนะคะ เพราะว่าไม่ใช่ว่าทุกคนที่สมัคร หรือว่าทุกคนที่มาสอบแล้วจะได้นะคะ ทุกคนขึ้นอยู่ที่การเตรียมตัวขึ้นอยู่ที่คะแนนภาษาของเรานะคะ และที่สำคัญดวงของเราด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเบียร์อยากจะให้น้องๆทุกคนนะคะ ที่อยากจะมาเรียนต่อที่นี่นะคะ เตรียมตัวมาให้ดีๆนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ อาจจะมีสาระบ้างไม่มีสาระบ้างนะคะ ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยู่ไต้หวันมาทำความรู้จักกันเยอะๆนะคะ ทุกคนสำหรับน้องๆคนไหนที่อยากจะรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับการเรียนไต้หวัน อยากจะให้เบียร์พาไปเที่ยวที่ไหน อยากจะให้เบียร์ทำอะไรนะคะ คอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะ สัญญาว่าจะอ่านทุกคอมเมนต์เลยนะคะสำหรับวันนี้เบียร์ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ทุกคนสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ ใจเจียน คนสวยอยากไปวิ่งกับนักกีฬาไหมจ๊ะ
ไม่อยากไปวิ่งอยากนั่งดูเขา
อยากนั่งดูเขา
ใช่ ถ้าวิ่งอ่ะ เราจะเห็นคนน้อยเดียว แต่ถ้าเรานั่งอยู่อะเขาจะวิ่งผ่านหลายคน
โอ้โห เป็นความคิดที่เลิศมาก
วิวดีมากค่ะ ไม่มีอะไรให้ดูหรอกนอกจากผู้ชาย